เอ่อน้องมดนะคะ ซี อี โอ นพเก้าใช่เลย ลูกลูกแม่ดาวกับแม่เดือนเขาก็ ก็ก็มานิดนึงก็จริงๆมดอ่ะรู้เรื่องตัดตะเกียบอะค่ะตั้งแต่เข้ามาวันแรกเลยก็ว่าได้เพราะว่าแม่ทีมมดสองคนนะคะมีเดือนกับพี่ดาวคือคือพูดคำนี้กับมดตลอดมาอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้มาเอาตรงๆว่ามดอะคือมีบอกว่าอะไรอะคือก็ไปก็ทำอยู่แล้วเป็นคนที่เชื่อสุดใจอยู่แล้วค่ะก็จะมาอยู่แล้วแต่รอบนี้มันมันพิเศษกว่านั้นค่ะอาจารย์ต้องแบบบอกว่าจริงๆมาค่ะเนี้ยพ่อสามีนะคะ ขอบคุณอาจารย์
ชวนร้องอีกแล้ว
ขอบคุณอาจารย์ที่มายืนยันว่า คือจริงๆอ่ะมันจะบอกอาจารย์ว่ามดอ่ะเป็นคนที่ใช้จิตใต้สำนึกมาตลอดเพราะด้วยความที่เราอยู่คนเดียวเป็นเด็กกำพร้านะคะแล้วก็เหมือนเหมือนเราต้องให้กำลังใจตัวเองตลอดเวลาอย่างอย่างชมว่าตัวเองสวยชมว่าตัวเองเก่งนี่คือมดทำมาตั้งแต่แบบจำความได้ดังนั้นมดก็จะมีคือภาพของมดอาจจะชัดเสมอแม้กระทั่งว่าเห็นสามีอยู่บ้านหลังนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือมดเห็นมาตั้งแต่มดอายุยี่สิบกว่าแล้วซึ่งมันก็เป็นจริงคือภาพทุกอย่างอะมดมดสร้างมันขึ้นมาหมดเลยรวมถึงการที่มดเข้ามาในบ้านนพเก้าเพียงแค่สองเดือนก็ได้ขึ้นเป็น ซี อี โอ เพราะมดมั่นใจมากว่ามดนี่แหละจะเป็น ซี อี โอ นพเก้าแล้วมดก็ทำได้ แล้วมดก็เข้ามาก็เปิดบิลเป็น ซี อี โอ ห้าพัน กล่องขายหมดในสองเดือนอะไรเงี้ยสิ่งที่ยากกว่าการเป็น ซี อี โอ หลายคนบอกว่าโอ้พอเป็น ซี อี โอ นี่คือมันมันโอ้ยทำไมมดทำได้มดง่ายจังมดบอกเลยว่าเรื่องการเป็น ซี อี โอ นี่ง่ายกว่าเรื่องสามีด้วยซ้ำคือมดอะมดอะเองอะมดรู้วิธีทุกอย่างว่าภาพมันต้องมานะจินตนาการมันความสุขมันต้องทำได้คือมดรู้ตามกระบวนการของที่อาจารย์สอนทุกอย่างแต่มดไม่สามารถทำให้เขารู้ได้หนูรู้ว่าเขามีความสามารถเยอะมากแต่เขาอะ เราพื้นฐานของคนเรามันต่างกันค่ะอาจารย์แค่หนูหนูต้องขอบคุณอาจารย์ที่อาจารย์มายืนยันทุกอย่างว่าสิ่งที่หนูคิดพูดทำแล้วก็พูดกับเขาอยู่ เสมอมันมีหลักฐานมันยืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริงวันนี้คือมันมันแบบว่าก่อนที่คือจริงๆอะมดกำลังหาวิธีทำไงก็ได้ให้สามีมดอะเขาเอาความสามารถที่มันเป็นช้างตัวใหญ่ของเขาออกมาซึ่งมดทำทุกวิธีทางแล้วยากกว่าเป็น ซี อี โอ ก็คือเอาความสามารถของเขาออกมา ก็หาทุกวิธีจน ก็จนจนจนอยู่ดีๆอะค่ะมดก็เสกได้แหละมดก็ก็คิดว่า มดอยากให้เขาอะมาเรียน ทีนี้หนูไม่รู้ว่าข้อนี้คืออะไรแต่หนูรู้คือมันการพัฒนาจิตและกายหนูเชื่อว่ามันจะมีอะไรบางอย่างคือหนูเชื่อว่าจักรวาลจะสรรให้เขาได้มาแล้วอยู่ดีๆวันนั้นมดโทรแบบเขาก็พูดขึ้นมาว่าไปก็ได้คือซึ่งมดโอนเงินทันทีเลยบอกมีหนูสองที่อะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็ได้มาแล้ววันนี้มดเชื่อว่า แล้วก่อนจะมาจริงๆมดกะว่ามาเนี่ยจะให้เขาได้ออกจากงานแต่แต่สิ่งที่มดได้คือไงรู้ไหมคะอาจารย์คือลาออกก่อนจะมาที่นี่ แบบ คือ คือหนูเชื่อสิ่งที่อาจารย์สอนมากๆ ถ้าใครวันนี้ยังทำไม่ได้มดบอกเลยว่าสิ่งที่อาจารย์สอนนะคะอยากได้อะไรได้หมดเลย คือมดมดเชื่อแบบนั้นจริงๆจิตใต้สำนึกเรามันใหญ่มากมันเสกได้ทุกอย่างจริง
อืม
ๆ วันนี้มดจะมาเป็นหลักฐานให้อาจารย์ว่าขอเป็นตัวแทนคนหนึ่งที่จะไปเผยแพร่เลยว่าที่นี่อะค่ะ คือยังไงมดจะบอกเลยว่ามันมันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ทุกคนอะคุณมีความเก่งในตัวทุกคนอะไม่มีใครไม่เก่งค่ะขอบคุณอาจารย์คือ
จริง ขอบพระคุณนะคะ
รู้สึกโชคดีว่าได้เจออาจารย์
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ซึ่งมีบุญบารมีสูงมากๆมดมดเห็นอาจารย์ที่หนูแบบ คนบุญ
ต้องมาเป็นต้องมาเป็นวิทยากรร่วมกันแล้วเนี่ย
คือหนูมูไงคะ
คุณเสกได้ขนาดนั้นนะเออแต่เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงพี่ยืนยันให้ให้คุณด้วยนะนั่นคือเรื่องจริงนะคะขอบคุณค่ะค่ะ
แชร์อะไรบ้าง